Easy English Lesson 8 รู้หรือไม่คะว่า have has had ไม่ได้แปลว่ามีเท่านั้นค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าอย่าลืมว่าประธานที่เป็นเอกพจน์เนี่ย ใช้ has อย่างเช่น he she it หรือว่าประธานต่างๆที่เป็นเอกพจน์ไม่เติม s นะคะ แล้วก็ประธานที่เป็นพหูพจน์นะคะ ใช้ have ค่ะ have have นะคะ ก็คือ I you we แล้วก็ they หรือว่าประธานที่เติม s นะคะ หลายคนคงงงๆนะคะว่าทำไม I กับ you เนี่ยนับเป็นพหูพจน์ เราทุกคนเนี่ยแทนตัวเองว่า I ใช่ไหมคะ แล้วก็เรียกคนอื่นว่า you เพราะฉะนั้น I ฉันหลายคนหลายฉันนะคะ you ก็หลายคน เวลาในหลักไวยากรณ์หรือหลัก grammar เนี่ยค่ะ I กับ you เขาก็เลยนับว่าเป็นพหูพจน์ค่ะ ในรูปประโยคปัจจุบันนะคะ ใช้ have has ได้เลยค่ะ แต่ถ้าเป็นอดีตนะคะ ใช้ had ค่ะ เรามาดูความหมายกันเลยนะคะ have has had ที่แปลว่ามีค่ะ I have many interesting English grammar books. I have many interesting English grammar books. ฉันมีหนังสือไวยากรณ์ภาษาอังกฤษที่น่าสนใจเยอะเลยนะ She has three kids. They are all cute. She has three kids. They are all cute. เธอน่ะมีลูก3คน พวกเขาน่ารักทุกคนเลยนะ We have green bodies. We have green bodies. พวกเราเนี่ยมีตัวสีเขียว ต่อไปเป็นอดีตนะคะที่ใช้ had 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 ที่เป็นอดีตค่ะ I had this book, but now I lost it. I had this book, but now I lost it. ฉันเนี่ยเคยมีหนังสือเล่มนี้นะ แต่ว่าฉันทำมันหายไปแล้วล่ะ She had this book, but now she lost it. She had this book, but now she lost it. เธอเนี่ยเคยมีหนังสือเล่มนี้เหมือนกัน แต่เธอก็ทำหายไปเหมือนกันล่ะ ต่อไปนะคะเป็น have has had ที่แปลว่ากินที่เราเคยเรียนกันตอนเด็กๆ แล้วเราก็ลืมไปค่ะว่ามันแปลว่ากิน ตัวอย่างนะคะ I usually have breakfast with my family at 6 a.m. I usually have breakfast with my family at 6 a.m. ฉันเนี่ยต้องกินอาหารเช้ากับครอบครัวของฉันประจำเลยตอน6โมงเช้า She always has ส้มตำ grilled chicken and sticky rice for her lunch. She always has ส้มตำ grilled chicken and sticky rice for her lunch. เธอน่ะจะต้องกินส้มตำไก่ย่างแล้วก็ข้าวเหนียว เป็นอาหารกลางวันของเธอประจำเลยล่ะ ต่อไปถ้าเป็นอดีตนะคะ ต้องใช้ had ค่ะ had had นะคะ We had seafood for our dinner yesterday. Today we will have Japanese food for our dinner. We had seafood for our dinner yesterday. Today we will have Japanese food for our dinner. เมื่อวานตอนเย็นน่ะ เรากินอาหารซีฟู้ดเป็นอาหารค่ำแต่วันนี้เราจะกินอาหารญี่ปุ่นเป็นอาหารค่ำกันนะ They had sukiyaki for lunch. They want to have barbecue plaza for dinner. They had sukiyaki for lunch. They want to have barbecue plaza for dinner. พวกเขาน่ะเพิ่งกินสุกี้ไปเมื่อตอนกลางวันนี้ เขาต้องการจะกินบาร์บีคิวพลาซ่าตอนเย็นละบางคนนะคะจะสงสัยว่าแล้วคำว่า eat e a t eat กินเนี่ยใช้ตอนไหน ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้แบบไม่เป็นทางการค่ะ อย่างเช่นค่ะ Let's eat. Let's eat. ไปกินกันเถอะ Let's find something to eat. Let's find something to eat. ไปหาอะไรกินกันมะ ในกรณีที่คุณแม่นะคะ เบื่อลูกเล็กๆหรือว่ากำลังโมโหลูกเล็กๆที่อมข้าวแล้วก็ทานข้าวไม่เสร็จสักทีหรือบางทีเพื่อนๆเนี่ย เห็นเพื่อนทานข้าวกลางวันช้าแล้วก็อยากจะชวนกันรีบไปเล่น เราสามารถใช้คำว่า eat up eat up คือกินเข้าไปกินเร็วๆหน่อยสิ She eats so little because she's on diet. She eats so little because she's on diet. เธอเนี่ยกินน้อยเพราะว่าเธอกำลังลดน้ำหนักค่ะ อันนั้นเป็นภาษาพูดนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นทางการเนี่ย She has a small meal because she's on diet. She has a small meal because she's on diet. มีความหมายเดียวกันค่ะ นอกจากคำว่า eat นะคะ eat eat ที่แปลว่ากินแล้วเนี่ย ในภาษาอังกฤษเนี่ย ก็ยังมีคำว่า grab g r a b grab ที่ใช้ในภาษาพูดนะคะ grab คำนี้แปลว่า หยิบ ฉก แล้วก็ฉวยค่ะคำว่า grab เนี่ยเราใช้กับอาหารที่กินง่าย ๆนะคะ แล้วก็ขนมของว่างหรือว่ากาแฟค่ะ อันนี้งั้นครูลองทำเป็นบทสนทนาดูนะคะสมมุติเหตุการณ์ว่าอันนี้เป็นตอนพักกลางวัน ก็มีเพื่อน A นะคะ บอกว่า Oh, I'm so starving. Oh, I'm so starving. คือฉันอะโคตรหิวเลยคำว่า starve S T A R V E starve ต่างไงกับ hungry นะคะ starve คำนี้แสดงความหิวสุดๆ หรือว่าโคตรหิวค่ะ แต่ถ้าเป็น hungry h u n G R Y hungry แปลว่าหิวปกติค่ะ ต่อไปไอ้เพื่อน B นะคะ เห็นว่าร้านอาหารเนี่ยคนแน่นมาก ก็เลยบอกว่า This restaurant is crowded. This restaurant is crowded. คือร้านเนี้ยคนแน่นมากเลยนะ คำว่า crowded C R O W D E D crowded แปลว่าแออัดหรือว่าคนเยอะนะคะ อีกคำหนึ่งค่ะ C R O W D crowd แปลว่าฝูงชนค่ะ ไอ A อาการหิวมากแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้ว A ก็เลยบอก B ว่า I'm not gonna wait. I'm not gonna wait. ฉันไม่รอแล้วล่ะ Gonna นะคะ เป็นภาษาพูดมาจากคำว่า going to ค่ะ G O I N G T O going to ค่ะ ไอ B เห็นเพื่อนอดรนทนไม่ไหวนะคะ สงสารเพื่อนที่หิวมาก หันไปแล้วก็เห็นที่ขายข้าวเหนียวไก่ทอดค่ะ B บอกว่า There is fried chicken with sticky rice over there. There is fried chicken with sticky rice over there. คือตรงนั้นอ่ะมีข้าวเหนียวไก่ทอดด้วย A ก็เลยบอกว่า Oh yeah, I'll grab it for lunch. Oh yeah, I'll grab it for lunch. คือใช่ เดี๋ยวฉันจะไปเอามันมาเป็นอาหารกลางวัน พอซื้อข้าวเหนียวไก่ทอดเสร็จแล้วนะคะ หันไปเห็นซุ้มกาแฟสดค่ะ B ก็เริ่มปีศาจเข้าสิงเหมือนกัน B ก็เลยบอกว่า Let's grab some coffee so. Let's grab some coffee so. เอากาแฟไปกินด้วยละกัน จากนั้นนะคะ A ก็เหลือบไปเห็นรถขายเครปค่ะ A ก็เลยบอกว่า I will grab a crepe for my snack. I'll grab a crepe for my snack. เดี๋ยวขอซื้อเครปอันนึงไปเป็นของว่างด้วยนะ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เพิ่มเติมนะคะ อันนี้ใช้ในการกินขนม กินของว่าง กินจุบกินจิบ แต่ถ้าเกิดกินยาเนี่ย เราจะใช้คำว่า take the medicine. Take the medicine. ถ้าลงลึกว่ากินยาเป็นเม็ดนะคะ ก็คือ take some pills. Take some pills. Have ที่แปลว่าเป็นนะคะ ก็คือเป็นหวัดปวดหัวตัวร้อนค่ะ เรามาดูคำศัพท์การเจ็บป่วยกันก่อนนะคะ เราจะใส่คำพวกนี้หลัง have has แล้วก็ had ค่ะ Allergies allergies A L L E R G I E S allergies คือภูมิแพ้ค่ะ A fever a fever A แล้วก็เว้นนะคะ F E V E R a fever เป็นไข้ค่ะ A cold a cold A แล้วก็เว้นนะคะ C O L D a cold เป็นหวัดค่ะ Sore throat sore throat S O R E T H R O A T sore throat เจ็บคอค่ะ ต่อไปในหมวดของการปวดนะคะ ที่ลงท้ายด้วยคำว่า ache A C H E ache เราจะอ่านว่า ache นะคะ ไม่ใช่ h ตามที่เขียน เพราะว่าอันนี้นะคะ มีรากศัพท์มาจากภาษาเยอรมัน ache คำนี้ในภาษาเยอรมันแปลว่าเจ็บหรือปวดค่ะ Headache headache H E A D A C H E headache ปวดหัวค่ะ Toothache toothache T O O T H A C H E toothache ปวดฟันค่ะ Backache backache B A C K A C H E backache ปวดหลังค่ะ Legache legache L E G A C H E legache ปวดขาค่ะ Neckache neckache N E C K A C H E neckache ปวดคอค่ะ Stomachache stomachache S T O M A C H A C H E stomachache ปวดท้องค่ะ ขอเน้นนะคะ เสียงว่า stomach อ่านว่า stomach นะคะ ไม่ stomach ค่ะ เพราะว่าคำนี้เนี่ยมีรากศัพท์มาจากภาษาฝรั่งเศส แล้วก็ภาษาอังกฤษโบราณนะคะ เลยอ่านว่า stomach และ ache มีรากศัพท์มาจากภาษาเยอรมัน เลยอ่านว่า ache ค่ะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ I have headache. I have to take the medicine. I have headache. I have to take the medicine. ฉันเนี่ยปวดหัว ฉันต้องกินยาแล้วล่ะ She has allergies. She has to go to the hospital. She has allergies. She has to go to the hospital. เธอเนี่ยเป็นภูมิแพ้ เธอต้องไปโรงพยาบาลแล้วล่ะ Have has had ที่แปลว่าต้องนะคะ ก็คือ have to has to had to ค่ะ Have to has to had to เหล่านี้นะคะ จะต้องตามด้วยกริยาช่องหนึ่งเสมอ หรือว่า verb ช่องหนึ่งนะคะ ไม่ต้องเติม s e s e d I n g ค่ะ เน้นนะคะ have to has to had to จะต้องตามด้วย verb ช่องหนึ่งค่ะ You have to study hard so you pass the exam. You have to study hard so you pass the exam. เธอต้องอ่านหนังสือเยอะๆนะ เธอถึงจะผ่านการสอบ อันนี้ขอย้ำหน่อยนะคะว่า study hard ของฝรั่งเนี่ย นอกจากแปลว่าเรียนหนักแล้วก็แปลว่าอ่านหนังสือหนักด้วยค่ะ และเป็นอันนึงที่ครูเจอที่นักเรียนใช้ผิดกันมาตลอดคือชอบใช้กันว่า read the book read the book ส่วนใหญ่ของฝรั่งคืออ่านนวนิยายอ่านแมกกาซีนอ่านการ์ตูนนะคะ แต่ถ้าเป็นอ่านหนังสือเรียนเขาใช้คำว่า study hard แล้วก็อีกอันนะคะที่ใช้สลับกันเยอะๆ คือคำว่า pass กับ past P A S S pass ผ่านค่ะ ส่วน P A S T past แปลว่าอดีตค่ะ He has to sleep because he just took the pills. He has to sleep because he just took the pills. เขาต้องนอนเพราะเขาเพิ่งกินยาเข้าไป ต่อไปเป็นรูปอดีตนะคะ I had to run but I did not, so I missed the plane. I had to run but I did not, so I missed the plane. ฉันอาจจะต้องวิ่งแต่ว่าฉันไม่ ฉันก็เลยตกเครื่องเลยแหละ ยังมีการใช้ have has had อีกหลายประเภทนะคะ แต่ว่าเราก็ค่อยๆมาเรียนรู้กันค่ะ ในกรณีที่ verb to have ทำหน้าที่ว่ามีกินเป็นหรือว่าต้องนะคะ การทำให้เป็นประโยคคำถามหรือว่าปฏิเสธเนี่ย จะต้องใช้ verb to do เข้ามาช่วยค่ะ ประธานเอกพจน์ที่ใช้ has นะคะ เราก็ต้องใช้ does มาช่วย แต่ถ้าเกิดใครจำไม่ได้เนี่ยครูมีวิธีสังเกตดูนะคะ has has นะคะ ถ้าทำเป็นประโยคคำถามหรือปฏิเสธต้องใช้ does มาช่วย does does สังเกตไหม has มี s ข้างหลัง does ก็มี s ข้างหลัง เราก็จะท่องในใจว่า s เจอ s ค่ะ ต่อไปประธานพหูพจน์ใช้ have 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 นะคะ verb ที่เราต้องใช้มาช่วยก็คือ do ธรรมดาค่ะ do do ไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะ had ที่เป็นอดีตนะคะ had had ใช้ did มาช่วยนะคะ did did สังเกตไหมว่า had did มี d เหมือนกันนะคะ เราสามารถท่องได้ว่า d เจอ d ค่ะ บางคนคงมีคำถามในใจมากมายนะคะ ว่าทำไมบางครั้งเนี่ย เราเห็น have has had ทำเป็นประโยคคำถามและปฏิเสธด้วยตัวเองได้ เช่น Have you seen the rain? Have you seen the rain? I have not seen the rain yet. I have not seen the rain yet. ปล่อยให้มันคาใจไว้ก่อนนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเรามาจำแค่ว่า verb to have ที่แปลว่ามี กิน เป็น แล้วก็ต้อง จะต้องใช้ verb to do มาช่วยในการทำให้เป็นประโยคคำถามและปฏิเสธค่ะ ก่อนที่จะมาดูตัวอย่าง อย่าลืมนะคะว่า have, has, had เราเรียกว่า verb to have เพราะฉะนั้นไม่ว่ามันจะเป็น have, has หรือ had แต่รูปเดิมของมันก็คือ verb to have อย่าเพิ่งงงนะคะ ลองดูตัวอย่างค่ะ She has a ring on her finger. She has a ring on her finger. เธอมีแหวนวงหนึ่งอยู่บนนิ้วของเธอ She เป็นเอกพจน์นะคะ เราใช้ has คราวนี้เราต้องใช้ verb to do มาช่วยในการทำเป็นประโยคคำถาม has ใช้ยังไงเอ่ย สมมุติเราจำไม่ได้ verb to do ใช้ยังไง has มี s does มี s ใช้ does ค่ะ เอา does ขึ้นต้นประโยคเลย แล้วที่สำคัญนะคะ เวลาขึ้นต้นประโยค อย่าลืมเขียนเป็นตัวใหญ่นะคะ มาเลยค่ะ does she ตำแหน่งเดิมต่อจาก does เลย อย่าลืมเปลี่ยน s เป็นตัวเล็กนะคะ เพราะอยู่ในประโยคแล้ว does she has ไม่ต้องย้ายที่ค่ะ อยู่ที่เดิม แต่เราขโมย s มาจาก has แล้ว แล้วรูปเดิมของ has คือ verb to have เพราะฉะนั้นจะต้องกลับมาเป็น have เหมือนเดิม เพราะว่า s โดนขโมยไปนะคะ A ring on her finger ที่เหลือลอกไว้เลยค่ะ ประโยคของเรานะคะ คำถามคือ Does she have a ring on her finger? Does she have a ring on her finger? ถ้าทำเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ she เหมือนเดิม คราวนี้เราก็เอาความเป็นปฏิเสธเนี่ยใส่ไว้หน้า has she ใช้กับ does she does not เราขโมย s มาจาก has แล้วต้องเปลี่ยนกลับเป็น have รูปเดิมนะคะ She does not have a ring on her finger. She does not have a ring on her finger. เธอไม่มีแหวนอยู่บนนิ้วของเธอค่ะ ถ้าจะตอบคำถามแบบ yes หรือ no นะคะ เราก็จะตอบได้ว่า yes she does หรือ no she does not ประโยคต่อไปถ้าเราเจอประธานที่เป็นพหูพจน์นะคะ จะง่ายมากๆเลย ดูตัวอย่างค่ะ They have dinner at their favorite restaurant. They have dinner at their favorite restaurant. คือพวกเขาเนี่ยกินอาหารค่ำที่ร้านอาหารโปรดของพวกเขาค่ะ ทำเป็นประโยคคำถามประธานพหูพจน์ง่ายมากเลยค่ะ ใช้ do มาช่วย do นะคะ they อยู่ที่เดิมค่ะ they have ก็อยู่ที่เดิม ที่เหลือลอกลงมาให้หมดแล้วใส่เครื่องหมายมึนงงนะคะ จะกลายเป็นว่า Do they have dinner at their favorite restaurant? Do they have dinner at their favorite restaurant?
ต่อไปนะคะ ถ้าเกิดทำเป็นประโยคปฏิเสธ เราก็แทรก do not มาอยู่หน้า have แค่นั้นค่ะ จะเป็น They do not have dinner at their favorite restaurant. They do not have dinner at their favorite restaurant. คือพวกเขาเนี่ยไม่ได้กินอาหารค่ำที่ร้านอาหารโปรดของพวกเขาค่ะ ถ้าเราจะตอบแบบ yes or no นะคะ คือง่ายมากค่ะ Yes, they do. No, they do not. ต่อไปมาดูในรูปของอดีตมั่งนะคะ He had to listen to his parents. He had to listen to his parents. เขาเนี่ยต้องฟังพ่อแม่ของเขาบ้าง ถ้าใครจำไม่ได้นะคะว่าต้องใช้ verb to do ตัวไหนมาช่วยดูนะคะ He had เห็นไหมเราเจอ d dog verb to do ที่ลงท้ายด้วย d dog คือ did ค่ะ เอา did มาไว้หน้าประโยคเลย did he เราขโมย d มาจาก had แล้ว เพราะฉะนั้น have ต้องกลับเป็นรูปเดิมค่ะ have ที่เหลือลอกลงไปให้หมดค่ะ แล้วใส่เครื่องหมายมึนงงค่ะ ก็จะเป็น Did he have to listen to his parents? Did he have to listen to his parents? ต่อไปเป็นประโยคปฏิเสธนะคะขึ้นต้นประธานเลย he เราเอา did not แสดงความเป็นปฏิเสธไว้ อย่าลืมว่าขโมย d dog มาจาก had แล้วต้องกลับเป็น have แบบเดิม He did not have to listen to his parents. He did not have to listen to his parents. คือเขาเนี่ย ไม่ต้องฟังพ่อแม่ของเขาหรอก ถ้าเราจะตอบเป็น yes or no นะคะ ก็คือ yes, he did. No, he did not. ครั้งหน้านะคะเราจะมาเรียนกันเรื่อง verb to do ค่ะ หรือที่เราเคยเรียกกันว่า verb to เดานั่นเองค่ะ คงทำทุกคนสับสนมานานว่าตกลง verb to be verb to have verb to do เราจะใช้อะไรตอนไหนเมื่อไหร่ ทำไมบางประโยคคำถามขึ้นต้นด้วย do บางครั้งก็ขึ้นต้นด้วย have บางครั้งก็ขึ้นต้นด้วย is am are ครั้งหน้าเราจะมาไขข้อข้องใจกันค่ะ ภาษาอังกฤษเหมือนต้นไม้นะคะ ต้องใช้เวลารดน้ำดูแลวันหนึ่งเนี่ย ผลก็จะออกมาให้เราชื่นชมค่ะ ถ้าใครสับสนเรื่องนี้อยู่เนี่ย ลองกลับไปดู is am are was were ทบทวนให้คล่องนะคะ และจะเข้าใจในเรื่อง verb to have มากขึ้นค่ะ อย่าลืมนะคะ ภาษาอังกฤษไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ มันฝึกฝนอดทนพยายาม ไม่นานเราก็จะเก่งค่ะ ครูเอาใจช่วยนะคะ ฝึกฝน ฝึกฝน และฝึกฝน practice practice and practice ค่ะ สวัสดีค่ะ